สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะหลังจากห่างหายกันไปสนานกับ A Walk in the Dark นะครับพบกับผมนาย guardian เช่นเคยกับด่านเลเวลที่ 78 จะเป็นยังไงไปชมบาน ฮัลโหล โอเคขอซ้อมปุ่มก่อนโอเคอ่ะจะแดกยาแดกยาแดกยาก่อนเลยนะครับ ด้วยความ กูไม่เก็บ กูแต่นานี้โอเค ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่นะน่ะ โอ้ เหรอนี่ไม่ยากเหรอ ฟักแล้วดิ กำ โอ้โห วู้ฮู้ โอ้เจ้า โอ้ โอ้ยตายโง่ๆเฮ้ย โอเคเยี่ยม เยี่ยมตรงไหนกูตายโง่ๆเนี่ย อ๋อฮะ อ๋อฮะ จะรอบเดียวผ่านอยู่แล้วนะครับ โอ้ยขึ้นไปขึ้นไปโอเคเยี่ยม เยี่ยม <laughs> ไอสัตว์ มันไม่สมควรจะติดนะเว้ย อ๋อฮะอ๋อฮะ โอเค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  โอเค เยี่ยม เอ้ย โอ้ มึงก็ช่างสรรหาทำนะ ฮึบเออเออจะเออเออน่ะนี่น่ะนี่น่ะนี่ กูเป็นแมวกูเวียนหัวตายห่าแล้วครับ บ้านเอ้ยจะฮะ เออจะ วู้ฮู้ เยี่ยม สูงเลยครับนั่นไง อ่าฮะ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  อ่าฮะ เยี่ยมโอเคโอ้โหไอสัตว์ โอ้โหตรงนั้นมัน เอ้ยชิบอุ้ย กูรอดไปได้ไง อ่าฮะอ่าฮะ ครวยนะครับ ใครสั่งใครสอนให้มึงทำด่านอย่างนี้ ใครสั่งใครสอนมึงวะ ฮึบฮึบฮึบโอเค เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้โดดห้ามโดดตรงนี้ห้ามโดด อือฮึ อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะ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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ไอ้เฮ้ย มันมีจังหวะหน่วงอยู่ใจเย็นใจเย็น รีบไงคุณเห็นผมรีบปะล่ะบึ้ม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  เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ อ๋อเยี่ยม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค กูไม่เก็บนะครับอย่าบังคับ เอาเชือกอ๋อ เออโอ้ย เฮียเอ้ย อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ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  อ่าฮะอ่าฮะ อ๋ออ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะโอ้ยไอสัตว์ พ่องตายเหรอ ใครสั่งใครสอนให้มึงลอยตรงนั้น นะครับ ฮึบฮัทฮัทเออโอเค เออจะฮะอันนั้นน่ะน่ะนี้อ่ะอ่ะช้าอ่ะอ่ะ ยายายา อ๋อฮะ กูเปิดไมค์ยังอ๋อเปิดแล้วดิ อ๋อฮะ โอ้โห ไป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 อ๋อเยี่ยม The Cave ชิบหายละ โอ้ยยังไงเนี่ย โอ้ ก็ใช้ได้อยู่นะ ฮึบฮึบโอ้ย อ่ะ เย็บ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 อุ้ยอุ้ย ใจเย็นใจเย็นตั้ง อะไรอะตั้งสมาธิไง ตั้งสมาธิไปก่อน อ่าฮะอ่าฮะ อ่ะอุ้ย อุ้ยสัตว์ ยากมากเลยเมื่อกี้เนี้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันโอ้โหตรงนั้นยากมากอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้โอ้โหตรงนั้นแค่เห็นก็ปวดขี้แล้วอ่ะ คือมันยากมากเลยนะเว้ยตรงนั้นอ่ะ อ่ะฮะโอ้โห อ่ะฮะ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  ขึ้นไปก่อนโอ้ยไม่ใช่โอ้ยใจเย็นนะครับอ่าฮะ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  อ่าฮะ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 โอ้ยสัตว์ ส้นตีน ส้นตีน นิ้วโป้งเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาท่องถ้ำนะครับท่องอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับกี่รอบไม่รู้นะครับไม่ต้องนับ ไม่ต้องนับนะครับเพราะว่าพวกคุณจะนับกันไม่ถ้วนแน่นอนนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น อ่าฮะ ขึ้นลง ขึ้นลงอุ้ยสัตว์ คือมัน อ๋อ มันเกินกว่าคำว่ายากนะ มันคือยากโคตรๆ อ่าฮะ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  อ่าฮะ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 โอ้ยสัตว์ทำไมไม่กดวะ อ่าฮะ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 ขึ้นลงขึ้น อ่า ขึ้นลง ใจเย็นดิวะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นโอ้ยทำไม ต้องเยอะๆกว่าตรงนั้นอะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอ้ อืมอ่าอ่า อ่ะ โอเค ไอ้ครวย โอ้ยจะรีบไปไหน อ๋อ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  อ๋อโอ้ยสัตว์ เอ้ย อ๋อ โอเคโอ้ยสัตว์เอ้ย อ๋ออ๋อ อ๋อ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  โอ้ไม่ เกินกว่าคำว่ายากนะครับ มันคือยากเหี้ยๆนะฮะ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ แป๊บ ทำไม ไอ้เหี้ย เออ อ่ะ ไอ้ควย อ่ะฮะอ่ะฮะ มาตั้งใจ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  ตั้งใจไม่ตั้งใจแล้ว อ่ะฮะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ลง ขึ้นลง ขึ้นลงอุ้ยตรงนี้ต้องไวตรงนี้ต้องไว อ่ะฮะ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  แม่งเอ้ยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ลงโอ้ยสัตว์อย่ากระตุกดิวะไอ้แฟบส้นตีนเดี๋ยวกูก็ใช้บีทแม่งเลย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อใช่อ๋อใช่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  เชบเชบโอ้ยไม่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  อืม เยี่ยมเยี่ยม อ่ะฮะ โอ้ยขึ้นทำไม โอ้ย สัตว์ เชี่ย วู้ อ่ะฮะ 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 โอ้ยเร็วไปนี่ก็เร็วไป อือฮึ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  อ่ะฮะ อ่ะฮะโอ้ ปวดแตด อ่ะฮะ กูไม่มีแตดแล้วกูปวดได้ไงวะ ไม่รู้อะตอนนี้ปวดแตด อืม อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ว้ายจำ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 ไอ้สัตว์เอ้ย อ๋อ ยังเหลืออีกหลายช่องทาง โอ้ย โอเคก็แค่หมอบ โอ้ไม่ใช่ละ เฮ้ยมันจะพอดีกันไหมเปล่าวะ ไม่มัน โอ้ พอดีมากอ่ะ ใช่ใช่ อือฮึ อ่ะฮะอ่ะฮะอุ๊ยกำ โทษ ไม่ใช่ โอ้ my god โอ้ยสัตว์ คุณเคยคลั่งแดกอย่างนี้ไหมนะครับ ผมแนะนำให้น้องๆหนูๆนะฮะลองมาเล่นเกมนี้ครับเกมมีไว้เพื่อคลายเครียดนะแต่เกมนี้ยิ่งเล่นกูยิ่งเครียด นะครับก็ไม่ถึง ไอสัตว์ ยิงมามึงยิงมา โอ้ทำไมไม่ไปอีกหน่อยล่ะครับ เออมันก็ไปพ้นนะเว้ยแต่แบบผมทำไมผมหยุดวะ โอ้โหโอ้โห หลบไงวะ เมื่อกี้มันอลังมากเลยวะ นี่กูหลบหนามไม่พอกูต้องมาหลบกระสุนปืนอีกเหรอวะ มึงทำเพื่อใคร มึงเคยถามตัวเองไหมว่าทำเพื่อใครนะครับ อ๋อ คือต้องหมอบไว้อย่างเดียวเลยห้ามลุกเลย อ๋อฮะ อ่าฮะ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  อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะโอ้ย อย่าไปสนใจเลยสนใจตอนกระโดดดีกว่าวะ กระสุนปืนเนี่ยรู้สึกว่ายังไงก็พ้นนะ ยังไงก็พ้นนะ ยังไงก็พ้นนะยังไงก็พ้นนะนะครับพูดอยู่ยังไงก็พ้นนะดังปุกเลยนะฮะ เต็มบ้องเลยทีเดียวนะฮะ กำ คือมันกระตุกเว้ยเฮ้ย อ่าฮะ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  อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ ไม่ใช่ อ่าฮะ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  เยี่ยมเยี่ยม โอ้ ทำไมต้องทำอย่างงี้วะ ชื่อจังหวะแม่งจังหวะเกมนี้แม่งพอดีทุกอย่างอะ แม่งเอ้ย กูข้างแดกตรงถ้ำนี่แหละมาต่อกันโอเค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  เยี่ยมเยี่ยม โอ้ไม่ใช่ดิวะ ติดตรงนี้นะเมื่อไหร่กูจะผ่านวะตรงนี้ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ จะรีบไปไหนวะ โอเค อ่าฮะอ่าฮะ เฮ้ยทำไมมันพอดีเป๊ะเลยวะแล้วทำไมตอน นั้นกูผ่านไม่ได้วะ อ่าฮะ อืม อือฮึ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  อ่าฮะอ่าฮะ เฮ้ย มีความรู้สึกว่าต้องโดดก่อนนะครับ อ่าฮะเยี่ยม จะผ่านไหมจะผ่านได้ยัง โอเคโอเค สัตว์ โอ้ย my god เอ้า กูกดไม่ดีดเหรอวะ โอ้ยเหี้ย อ่าฮะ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  อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ มึงรีบเหรอวะ คุณ guardian ครับคุณรีบหรือเปล่าครับ ใช่ครับผมรีบมากเลยครับงั้นมึงไปก่อนเลยนะฮะ <laughs> ครวย อ่าฮะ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  อืม ช้ำใจ ช้ำใจที่กูต้องเล่นให้จบ ช้ำใจที่ทำไม โดนกระสุนปืนอย่างเดียวเลย ช้ำใจจริงๆโอ้ทำไม จังหวะมันไม่ได้ไงวะ โอ้ย โอ้ทำไมจังหวะมัน ผมต้องช้ากว่านี้ใช่ไหม คือถ้าเร็วไปมันก็โดนหนาม เนี่ย มันต้องเร็วกว่านี้ไม่ใช่ช้า <coughs> อ่าฮะ โอ้เนี่ยขึ้นเร็วมันก็ไม่ได้นะเว้ย คือแบบ ควย เขาบอกว่าควยนะครับด่านนี้ นี่ไง ต้องเร็วกว่านี้อีก แล้วมันจะพอดี เร็วกว่านี้ ยังเร็วไม่พออีกวะ คือถ้าช้ากว่านี้มันก็โดนกระสุนไม่ใช่เหรอวะ เนี่ยช้ามันก็ชนตรงนู้น มันก็โดนกระสุน แล้วมันทำเพื่อใครวะ อ๋อฮะแล้วทำไมตอนแรกกูผ่านไปได้วะ เชี่ยงงวะ อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ ตรงนี้แม่งหมูละ นั่นไง นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ แค่หลบหนามธรรมดากูก็ว่าแย่นะนี่ไงนี่ไงแล้วทำไมไม่โดดทำไมไม่โดด สมาธิเลยสมาธิเลย โอ้ยเร็วไป อ่ะฮะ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  อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะ คุย นะครับนะครับคุยนะครับ คุณรู้จักไหมคุยอะฮะ ผมอยากบอกว่าแม่งคุยมากกระดาษนี้ ผมเห็นอย่างนี้แล้วผมอยากจะไประเบิดไล่ทุเรียน ทั่วประเทศไทยให้แม่งเละชิบหายไปหมดกูเห็นหนามจน <laughs> กูเกลียดหนามอะเนี่ย นะครับ หนามนี้ไม่พอมีหนามบินได้ด้วยนะฮะ นะครับ ที่เดิมนะครับ ที่เก่าที่เรารักกันนะฮะ กูรักมึงตอนไหนนะครับ ไม่ไหวจริงๆเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ เริ่มจะไม่ไหวจริงๆนะ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวนะ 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 ผมไม่ไหวนะเว้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว